กรมป่าไม้เนี่ยไปปักป้ายแล้ว
อืม ครับ
ยึดแล้วนะยึดแล้วยึดตามมาตรา 25คดีเนี้ยปรากฏว่ามีการอ้างสค 1สค1นะ
อืม ครับ อืม อือฮึ อืม
สค1เนี่ยในพื้นที่เกาะเนี่ย เราเช็คจากกรมที่ดินแล้วนะ
อืม
ไม่มี
ป่าสงวนไม่ออกสค 1ได้ไงอ่ะชื่อมันก็บอกแล้วป่าสงวน
ทีนี้เนี่ยเราเคยให้เจ้าของที่ดินเนี่ย
อืม
มานำชี้
อืม
ที่สค 1อาจารย์รู้ไหมเขาตอบว่าไง
ครับ อืม
เขาป่วย
โอ้โหเลย สุขภาพไม่ดี
วันนั้นไม่สบาย
โอ้ อืม
นะวันนั้นไม่สบาย
ถ้าชี้เข้ามาก็เป็นเรื่องเลย
แต่ชี้ก็โดนมันนี้ก็หาแจ้งความเท็จแล้ว
อืมแสดงว่านกรู้
นกรู้ไม่มา
อืม ครับ
ผมก็ไปรอ
อืม
ปรากฏว่า ไม่มา
ครับ
ที่สค1แปลงที่เขาพูดเนี่ยเดี๋ยวนะ
อืม
แล้วเขาก็ เซ็นนะ
ครับ
ว่าคนละแปลง
ก็เหรอ อ้าว
อันนี้บอกให้รู้เลย
อืม
ความลับ
เอ๊ะถ้าแบบนี้ลุงเขาก็จะเดือดร้อนหรือเปล่า
คงซวยแล้ว
ไม่มีใครบอกลุงไหม
ไม่มีใครบอกรู้
ทำไมอ่ะ
ปรากฏว่า สินแสหัวโล้น
เออ
ออกมาไลฟ์สด
เหรอ
บอกว่ามีเอกสารสิทธิ์สค1ไม่ได้รับความเป็นธรรม
เออ
นะ เห็นไหมไม่รับความเป็นธรรม
อืม อืม
นะ
อืม
ทำไปเถอะ
ครับ
คดีเนี้ย
อืม
ผมชอบมากเลยที่ขอความเป็นธรรมเนี่ย
อืม
จะได้ความเป็นธรรมแน่นอน
อ๋อเขาจะได้
นะ
อืม
เราอย่าให้สอบ
ครับ
มันจะได้ชัด
มันจะได้ไม่มีช่องว่างเลยไง
ไม่มีช่องว่างแล้ว
อืม
ที่ดิน ป่าสงวนไม่มีการออกเอกสารสิทธิ์สค1หรอก
อืมมันจะออกไปได้ไงชื่อมันก็บอกอย่าป่าสงวน
<laughs>
เออจะไปออกเอกสารสิทธิ์ก็ติดคุกกันดิ
ก็ถึงบอกไงว่า
อืม
ฮาเลย
อืม
ฮานาก้า
ครับ
อันนี้บอกให้รู้ไว้ก่อน
อืม
นะพี่สินแสหัวโล้นผม
ครับ
ดูให้ดีก่อนนะ
อืม
ผมทำคดีป่าไม้มาเนี่ยนะ ปรินาเป็นไง
อืม
ไม่รอด
ครับ
เห็นไหมยังโดนฟ้องเลย
อืม อืมฮึ
ปตสเนี่ยเขาทำงานอย่างละเอียด
ครับมืออาชีพ
มืออาชีพ
เฉพาะด้านป่าไม้เลย
โดยเฉพาะด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่ง
ทั้งภาพถ่ายทั้งอากาศทั้งอะไรระวาง
คือ เราได้สค1เข้ามาเนี่ย
อืม
เราก็เลยเอาภาพถ่ายตัวเนี้ยไปทำภาพถ่ายแบบภาพทางอากาศ
อืม
ก็จะรู้ว่าสค1นี่มีจริงหรือไม่
อืม
แต่ที่เราเช็คอะไม่มีจริง
อืม
นะไม่มีจริง
มันก็จบแล้วนี่
จบ
จบแล้วครับลุง
แล้วก็
อืม
ลุงบอกลุงรับเงินเท่าไหร่
อืม
150,000 มีคลิปของลูกสาวยืนยัน
เหรอ อ้าวตายห่าเลยเนี่ย
มีคลิปลูกสาวยืนยันนะ
แล้วฝ่ายผู้ต้องหาเขารู้ไหมเรื่องพวกเนี้ย
เขารู้แต่เขาจะเป็นลอดช่อง
เหรอ อืม เหรอ
เขาเรียนแบบลอดช่อง
โอ้นี่ไม่ใช่สิงคโปร์นะ
ไม่ใช่สิงคโปร์
เออ
เรียนแบบลอดช่อง
ครับ
อันนี้บอกกรมป่าไม้ก็จะดำเนินการตามมาตรา
เหรอ
25ทุบทิ้งครับ
อ๋อนี่มาเช้านี้ก็มีสื่อเขาถามเนี่ยมันอันตรายเนี่ยจะทุบทิ้งได้ไหม
ทุบได้ก่อนศาลตัดสินด้วยซ้ำไป
เหรอ
เพราะว่ามาตรา25นี่สามารถทุบได้เพราะถ้าเกิดมันเกิดอันตรายถึงขนาดว่า
อืม 25นี่พรบอาคารหรือพรบ
ไม่นี่แหละพรบป่าไม้
ทำได้เลยอ่ะเพราะว่าเห็นเมื่อเช้าผู้สื่อข่าวบอกว่ามันเริ่มทรุดใช่
ทำได้เลยทุบ ไม่มันคืออย่างนี้
อืม
ตอนนี้หางมันเริ่มไปแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
หางพญานาค
อ๋อหางมันจะด้วน
มันจะพลิกก่อนเพราะว่าตอหม้อมันติดกับไอ้เขาเรียกอะไรไอ้
อ๋อ เออ
ขอบร่องน้ำ
อืมในฐานะวิศวกรนะเออ
อ่ะ ใช่ซึ่งตรงนี้มันเป็นช่องทางน้ำผ่าน
อืม
ถ้าฝนตกหนักๆสัก5 วัน 7 วันอ่ะ
ครับ
เรียบร้อย
อืม
เจอแรงดันดินไปก็
อืม
พอหางไปทีนี้ก็หัวไป
นั่นสิมันกลายเป็นพญานาคหางด้วนเลย
หางด้วน
อืม
นะ
ครับ
ผมต้องบอกให้รู้ก่อน
อืม
แต่ก็เป็นวิศวกรนะ
ครับ
มีความรู้ทางด้านวิศวกร
อืมด้านวิทยาศาสตร์
ด้านวิทยาศาสตร์ดังนั้นเนี่ยหลักฐานพวกอย่างเงี้ย
อืม เออ
นะผมบอกให้อาจารย์เลยว่า
อืม
ไม่แน่จริงเอา
ยิ่งกว่าพยานบุคคล
พยานบุคคล
นี่เป็นนั่นนิติวิทยาศาสตร์หมด
ผมบอกให้เลยนะ
กล้องวงจรปิด
มีอะไรอาจารย์เห็นใช่ไหม
เออ
มีการทำอะไรมีที่ไหนยังไง
โอ้โห
เนี่ย ไม่ใช่ หนานะครับ
ครับ
เอกสารนะครับหนานะครับ
นี่แค่บางส่วนนะ
นี่แค่บางส่วนยังไม่รวมกับคลิปนะครับ แล้วก็ไปรวมกับใบปะหน้าอีกหลาย
แล้ว โอ้โห
เยอะนะครับนี่แค่มาให้ออเดิร์ฟดู
เออให้แกดู
แต่ว่าบางเรื่องเราเปิดไม่ได้เลยเพราะมันชัด
ทำไมอ่ะ เลยโอ้โห
มันชัด
แล้วคุณพูดอย่างนี้แล้วเขาจะนอนหลับเหรอ
โดยเฉพาะไอ้ที่ไปสับเปลี่ยนรถกันในห้างอ่ะ
เหรอ
นะในห้างนะ
เออ
กล้องในห้างก็มี
โอ้โหเนี่ยกล้องเขาดีนะมันชัดนะความนะความละเอียด
โอ้ย ห้างดังอ่ะ
เหรอ
ห้างระดับพันล้านอ่ะ
โอ้โหแล้วตอนขึ้นลงรถนี่ชัดไหม
อาจารย์คิดว่ากล้องคมชัดไหม ชัดหมด
ชัดแจ๋วเลยเห็นสิวเห็นอะไรไหม
ชัดหมด เห็นด้วยว่าใครเห็นหมด
เหรอ หน้าตาดีไหม
หน้าตาสวย
อืม
จำเลยจำเลยจำ
โอ้โหแล้วทางบ้านทางเพื่อนเขาเดี๋ยวพอเป็นข่าวแล้วทางบ้านจะรู้ว่า
ไม่รู้เดี๋ยวท่านตำรวจเป็นคนดำเนินการ
โอ้โห
หน้าที่ตำรวจแล้วเราเป็นเพียงแค่ผู้กล่าวโทษ
เหรอ เหรอแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนเนี่ยเรา
ไม่รู้เพราะเดี๋ยวเจ้าของรถมิลานก็
เหรอ แล้ววันจันทร์นี่ไปกี่โมงอะ
10 โมง 10 โมง
10 โมงนะ
10 โมงนี้ไปก็นัดนักข่าวไป
เรียบร้อย นี่ก็มากันทุกช่องมั้งเนี่ย
ไม่รู้ว่าเข้าไปดูแล้วกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เหรอ
เพราะมันจะผิดเพี้ยนไปมากกว่านี้
อืม ครับ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
เหรอ
คือที่นี่
อื
นะ
ม
เราไม่ได้กลัวเรื่องถูกฟ้องแต่เรากำลังรายงานข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนทราบว่า
อืม ครับ
กระบวนการเหล่านี้เทคโนโลยีสมัยใหม่
อืม ครับ
สามารถรู้ว่าคุณอยู่ไหน
อืม
สามารถคุณ รถอะไรมายังไง
อืมเอ๊ะแล้วเขาเปลี่ยนซิมบ่อยๆโทรกันนี่ทีเปลี่ยนซิมเปลี่ยนซิมได้ไหม
โอ้โห
ฮะ
สมัยก่อนเราไปค้นบ้านเขาอะ
เออ
เราเจอซิมเป็นร้อยอัน
โอ้โหเขาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ทำอะไร
อ๋อเหรอ
ใช้ซิมเยอะเหลือเกิน
ชิงโชคอะไรเปล่า
สงสัยจะส่งไปชิงโชคไอ้นี่
อืม
ชิงร้อยชิงล้าน
เหรอโทรปุ๊บก็เปลี่ยนซิมทีเปลี่ยนซิมที
นั่นแหละ ซิมเยอะซิมเยอะเราเจอซิมเป็นร้อยอัน
อืม เหรอ
แต่นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกนะ
อืม
คือ ผมเองเนี่ยนะช่วงนี้ คดีที่เกี่ยวพันกับตำรวจอยุธยาเนี่ย
อืม
ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่า
อืม
ผมต้องเรียนคุณสุนิล ลิ้มทองกุลนะ
ครับ
ว่าที่ท่านบอกว่า ผมนั้นอาจจะเป็นเด็กผบ.ตร.เนี่ย
เออ
พลเอกสุวัสดิ์